สวัสดีครับอันนี้ถุงเงินนะครับ นะ ถุงเงินมาใน ชุดเคอรี่ครับวันนี้น่ารัก พี่ถุง พี่ถุงเมื่อไหร่จะนอนลูก มาหาอะไรมาส่งให้พ่อนี่มาแล้ว
ไม่ได้หรอกนะ
ถุงครับ
แม่ร้อนใจ
ตาเอง่วงนอนไหมครับเปิดแอร์แล้ว เริ่มเย็นแล้วครับ
อย่าห้ามแม่เลยนะยศ แม่เป็นห่วงลูกชายแม่
ถุงเงิน
ต้องไปคุยกับเสือผานให้รู้เรื่อง
นี่นะครับ เจ้าหมาจอมแสบของบ้านเรา
ไม่ได้ยศ
เป็นห้องเช่าเล็กๆครับ
ไปด้วยเสือผานอาจจะไม่พูดอะไรเลย
แต่ก็ มีความอบอุ่นนะครับ บ้านเช่าหลังนี้ห้องเช่าหลังนี้ ก็เลี้ยงเจ้าถุงเงินไว้คลายเครียด เพื่อจะได้เป็นเพื่อนนะครับลูกๆก็โตกันหมดแล้ว ก็มีแต่น้องหมานี่แหละครับที่คอยเป็น ทำให้เรากลับจากมาทำงานก็ไม่ ไม่เครียดครับทำให้หายเครียดได้ แต่ก็ดื้อบางทีก็เครียดกับมันล่ะ <laughs> นะครับ นี่นะครับปอมวัยหกเดือนเจ็ดเดือน ขุด ขุดขาแม่ครับ นี่ครับแม่นั่งเล่นโทรศัพท์ อ่ะเอาขุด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 ทำไมล่ะลูก ไม่เอาไม่เอาไม่ขุดไม่ขุดลูกไม่ขุด เอาเอาดึงผ้าห่มแม่ออกมาทำไมไม่ได้ปิดไว้ ปิดไว้ปิดไว้กันปิดไว้กัน ปิดไว้กันให้แม่ปิดไว้กันให้แม่ปิดไว้กัน นะครับขุดครับ ไปถูกมานี่แล้วมาทางนี้มาทางนี้แล้ว มาทางนี้แล้ว เดี๋ยวมานี่ งับ ไม่สนครับ เขารักแม่เขาครับ เอาปิดขาไว้ กันลูกขูด ต้องขออภัยในความรกของห้องด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นห้องเช่าครับไม่ใช่บ้านของเราครับ น้องก็จะดื้อประมาณนี้แหละครับ นี่นี่ของเล่นไม่ต้องอะไรมากมาย ของเล่นพ่อทำให้ครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูของเล่นมัน นี่ครับ ของเล่นน้องหมา นี่คือตัวนี้ครับ เขาเรียกบักกงลงครับ <laughs> เอาเล่นเลย นี่ลูกเอาเอานี่ก่อน นี่นี่นี่ นี่ นี่นี่ นี่นี่เอานี่ครับเขาเล่นเป็น นี่จับซัดจับเวียงครับ ไม่สนครับตอนนี้ นี่นี่ก่อน อันนี้อ่านี่นี่นี่อันนี้พ่อก็เย็บให้เองนะครับ เนี่ย นี่ครับ นี่ เย็บให้เองนั่นมีบ้านของเขาด้วย แต่ไม่ค่อยอยู่ครับ จะอยู่ตอนที่พ่อจะตี เนี่ย นี่ครับ หมอน หมอนข้างเขา ผมก็เป็นคนทำเองนะครับ คนเย็บเอง เอาลากมาลูกมาลากมา นี่ครับพนักงานเคอรี่ <laughs> ที่ใส่เสื้อก็เพราะว่าเปิดแอร์นะครับ มันอากาศมันจะเย็นๆ พอเราปิดแอร์ก็จะถอดเสื้อออก นะครับ นี่ <laughs> ตีลังกาเลย นี่ไง นี่อ่ะ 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 ก็จะอยู่กันประมาณนี้แหละฮะ เพราะว่าอยู่กัน สองคนสามคน เอา เอา ทำอะไรอ่ะ ไม่ได้ <laughs> นี่นะครับ หลังจากกินข้าวกินปลากันเสร็จก็ จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพ่อก็กับแม่ก็ต้องไปทำงาน แล้วก็ปล่อยให้น้องอยู่คนเดียวนะครับ อยู่ได้ครับ ฝึกแล้ว สอนแล้ว นะครับ นี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็นอนครับ นี่ พอปิดไฟปิดอะไรก็นอนหลับ แล้วก็ตื่นแต่ดึกๆก็มาเล่นอะไรของเขาเองคนเดียว นะฮะ ชอบเล่นครับ ยังเด็กครับ หกเดือนกว่า แต่ตัวเบิ่มเลย ตอนเอามาใหม่ๆก็ โอ้โห เหมือนปอมหน้าหมีอะครับ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ละ <laughs> ปอมจิ้งจอกครับ แต่ขนยาวแล้วนะ ขนฟู นี่ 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 นี่แน่ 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 โอ้ย อะไรหรอก อะไรครับ นี่ชอบเล่น นี่ นี่ ชอบเล่นครับ <laughs> อ่ารบกวนติดตามเป็นกำลังใจกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะลงคลิปแบบหลากหลายฮะ บางทีไปเจอนักร้องก็จะลงคลิปนักร้องเวลาไปเจอไปหาลูก อีหลาน้อยก็จะลงคลิปอีหลาน้อยนะครับไม่เอาลูกไม่ได้ อย่าโชว์สื่อครับลูกไม่เอาครับไม่ดีครับสิบแปดบวกครับ <laughs> สิบแปดบวกไม่เอาครับลูก สิบแปดบวกหนูไม่เอาครับไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ อย่ามาทำอย่างนี้นะครับสิบแปดบวกไม่ได้นะครับถุงเงินเดี๋ยวเรามาจบคลิปกันก่อนลูก
อุ้ยอันนี้ไปโดนอะไรเนี่ย
มันกัด
เนี่ยมันแดง
ก็มันสีมันตกไงมันกัดเป็นเปื้อนน้ำลายมัน คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับลาไปพร้อมกับ ถุงเงิน ผู้ดื้อรั้นผู้ทำลายล้างนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายกันลูกบ๊ายบายครับ